บาดเน โอ้ยน้อแม่ ในตอนนี้คนทำกรรมบ่อาจมุม นางผลสีส่งน้ำสนองคำเจ้าของทำเองกะชั่วดีก็มีไว้นางขันไปทำดีไว้ผลดีจะต้องตอบดอกแม่เอง นางถามบ่ชอบตัวสาแม่นผลใด ก็เล่าเสีย นางกามที่ทำก็เกือบแม่นสีน้อยก็มีผลนะ ติดตามตนสนองน้ำบ่เลิกไหลละลางน้อแม่เอ้ยลันสำนองจังได้นำมาอ้างอุทาหรณ์ดอกต้นน้ำนิทานเรื่องเศษของกาม อันนิทานประยกแหล่ดอกฟังแจ ได้สวงเงา นางน้อยมแม่น้อยมพอเหตุจะไหนจังได เว้าว่าเป็นเศษดอกของกรรมเนี่ยนิทานธรรมสาธกยกให้เห็นประเด็นอ้างเรื่องนี้ว่างนกเอาไว้จาละใน ได้ทวนทั่วเด้อเมเดิมนางไผ พวกว่าพายดอกปัง ใบหากสิเห็น นางเปิ้นยังว่ากัมมุนาวัตติโลก สัตว์โลกบ่อาจเป็นเป็นต้องอยู่ไปตามกรรมเนี่ยคำสั่งสอนของพระองค์พระพระโค โพดแน่นอนเพิ่นจึงแทงหลานสำรอง จังได้นำมาแลมนะเทศนาเอ้ยโอ้ยสีอัน น้อยมแม่น้อยมพอเป็นธรรมนาการปากแก่โยมญาติพี่น้อง กะโยมเท่า พวนั่งฟังแล้วละนา สัตถา โย โอ้ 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 นอ ย นอน นอน เอาแล้วบัดนี้โง่มาเบานิทานก่อนนสอนส่งโยมประสงค์อยากรู้ถ้าฟังแลดอกต่อเลย นางฉันจะไปบทก่อนสำนวนก่อนตามทองหลวงโอ้ทองเรื่องไม่ใหญ่เอ้ย หลง ไม่ใหญ่ก็จะแม่นลวงเนาะพนันละว่า อ้าวน้อแม่เท่าพาโลเป็นเสือเสียง ฟังสำเนียงแต่เสือข่อยอย่าหลงปอยดอกว่าพัน นางเท่าพาโลบ่แม่นเท่าขี้ขาน เรื่องงานเวียกขยันหลายดอกแม่เอ้ย อาหารนกแต่งงายโยประจำบ่มีเวรแน่ น้อยมแม่เท่าพาโลบ่แม่นเท่าขี้ขานแล้วนั้นมันขยันหลาย หาอาหารไว้แต่งง่ายมากมายแต่หาไว้ ฟังสันไส้ดอกสันของเฮอวนบุงกาตา หากบเกียดปูปลาหอดได้ไข่แลกแบ่งดอกแพง ไว้ถ้ามังมี นางคนขยันจังสีสีมีมังในสังหอมเดือมีเด้ออดอมเอาโนสินสาบสีมังนูนนกภายนา โอ้ยน้อแม่เพิ่นนั้นว่าจอกจอนผ่าปกลำไปตีนสุยซ้ำสะลากขี้ดินจำก้นนะคนผู้สังหอม โบราณเฮาเพิ่นสอนสั่ง ฟังแล้วจำชื่อขอความเบาเพิ่นสั่งสอน นะ แม่ใหญ่เอ๋ยคำมาจอกจอน ผ่าได้ได้แก่ดอกแนวยังนี่แม่เอ้ยเพิ่นยังว่าคำมาจอกจอนผ่าได้แก่คนขยันแน่ แม่เอ๋ยแม่มี มันแสวงหาทรัพย์การเมื่อตนได้ทันแก้มนาง มันขยันหาทรัพย์กันแต่ไปยังหน่อย ทุกปันใด ก็ต้นโสดูดันดอกปันกะเตียวโสลูกเดียวเฮ็ดสร้างดอกบางไว้ บ่ไทยก่อน นาง น้อยมแม่สู่ลูกเดียวเอ็ดสั่งดอกบางไว้กะบ่ถอย นา ไปผู้ทำจังสีเมื่อชีวิตกันใบคอยถึงข้าวแก่สบายตัว สบายหัวสบายองค์อยู่ทางสูง มาอกเอาไผเกเรบ่คิดเห็นนอกข้าวเท่า บ่เอางานที่คันก็ สิได้แบมือขอ เขาทานเพิ่นกันโซมืดแลง เศร้าไว้ทากิน นะขันเป็นไส เพิ่นมาใส่คนขาดกิน คนกะหัวบ่มีปามเนี่ยน้อยมพ่อ น้อยมแม่เพิ่นว่าสุยซ้ำซาลากขี้ดิน น้องจำก้นนางโพดว่าสังคนหลายแต่แต่พากันนี่พากันเว้า โพดว่าสังมันหลายแต่คนพารกกันเบา โอ้ โอ้ที่เฮาว่าขี้ตัว น้อแม่ใหญ่เอ้ยว่าแต่เท่าแล้วบ่อยู่สมกะเยิ่มโพเท่าขยันในดอกในแต่รุง นาง เว้ากะเว้าบ่ ดูกะเรื่องของฉัน มัน นักกะบันหัวมันดอกท่าใด จังมา เยอะ ส่วนแท่เว้ยเกียดจังเว้ย หากินขอคนเอ้ยบ่อยากปล่อยห่างใดว่า อันทอพาลีกะสัมมา สองสิเข้าดอกไฟเข้า นางมวนมาโลกแลเต่าเขากะจมสร้างจึงสาย เหตุไปตายมันยังขากก็อาจบ่พักเนาเศร้ายังนางแม่ยายเอ้ย แม่ยายเอ้ยเมื่อจังหนึ่งตัวของฉันเกิดปวดหัวบินนา เหมือนลงมาปวดหัวเข่าโนมีโน ขอปาดแทงเบาเย้ยบัดตายซ้ำเนื้อกาไข่ พนาแม่ใหญ่เอ้ยนางเนี่ยเคยเฮ็ดคอยนั้นอดบ่ได้บ่อยากนั่งอยู่เฉยเฉย อย่ามาตีกันเลยภาษาเฮ็ดภาษาดอกคนเฒ่า อย่ามาตีกันเลยเหตุภาษาดอกคนเฒ่า ยานลูกหลานมันสิพากันเมา มานอนตายอยู่ซื่อเสียงไล่เข้าถาดอยู่สู่มือสู่มือสู่มือเนื้อสิยังดอกอยู่เป็น นางแม่ใหญ่เอ๋ยยังกลับตามาแล้วมีหลายแนวมีหลายอย่าง แม่เอ๋ยแม่สัวว่าอยู่แล้ววันตาย เนี่ยว่าเท่าแก่นี่ทาง เวนแน่ แม่นบ่มีแล้วละนางสัตทา โย โอ้ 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 นอนนอน